สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนครับสำหรับในวันที่ 22 สิงหาคม 2565 จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 1 กลุ่มที่จะได้รับการโอนเงินและสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับสำหรับในเดือนสิงหาคม 2565 ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับจะมีสิทธิ์สุดท้ายที่จะมีการโอนเงินเป็นวันสุดท้ายของเดือนสิงหาคม 2565 ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับซึ่งจะได้รับการโอนเงินในวันที่ 22 สิงหาคม 2565 นั่นก็คือกลุ่ม ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในกลุ่มของผู้พิการนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับการโอนเงินให้ในวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิทธิ์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมสำหรับในส่วนของสิทธิประโยชน์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับแต่ได้เพียงผู้พิการที่มีบัตรคนจนเท่านั้นนะครับตามนโยบายของรัฐนะครับโดยที่จะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน 200 บาทในวันที่ 22 สิงหาคม 2565 และสามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นั่นเองสำหรับผู้พิการนะครับก็มีการโอนเงินให้อยู่แล้วเป็นเบี้ยความพิการนะครับซึ่งได้ 800 บาทเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นประจำเดือน ส่วนในเรื่องของผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้รับเติมให้อีก 200 บาทเป็นเงินสดนะครับกดเป็นเงินสดได้หรือจะรูดซื้อของก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิทธิ์นะครับสำหรับในส่วนของผู้พิการที่มีบัตรคนจนนั่นเองสำหรับในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั้นนะครับทางกระทรวงการคลังก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565 เกณฑ์กติกาเงื่อนไขนะครับดูคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแนบเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดการลงทะเบียนคุณสมบัติสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับทีนี้นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนกันยายนตารางการจ่ายเงินสิทธิประโยชน์เป็นอย่างไรก็ติดตามคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ